ร้องเพลงให้เข้าคีย์ ได้ยังไง มาดูวิธีบริหารเสียงแบบง่ายๆกันครับ โอเคครับนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนถามมานะครับ ก็คือเรื่องของการร้องเพลงยังไงให้เข้ากับคีย์เพลงคีย์กีตาร์ที่เราร้องนะครับ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่นักร้องที่เก่งกาจอะไรนะครับ แต่อย่างน้อยผมก็ร้องเพลงไม่เพี้ยนนะครับ โอเค ทีนี้อย่างแรกอยากจะร้องเพลงให้เก่ง ต้องร้องเพลงไม่เพี้ยนก่อนแหละนะครับ ผมก็ไม่ได้ผมแค่เลยจะมาบอกทริควิธีของผมที่ผมใช้ฝึกมาตลอด อาจจะไม่ตรงตามหลักของอาจารย์สอนร้องเพลงนะครับ แต่ว่าผมว่าวิธีนี้ลองดู อาจจะช่วยทำให้คุณเข้าใจเรื่องคีย์เพลงมากขึ้นด้วยนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อน อยากร้องเพลงให้เข้าคีย์ทำยังไง คุณก็จะต้อง สำหรับผมนะครับ คุณจะต้องจำเสียงของบันไดเสียงของคีย์นั้นๆให้ได้ก่อนจำเสียงของบันไดเสียงของคีย์นั้นๆให้ได้ก่อน อย่างเช่นผมต้องยกตัวอย่าง คีย์ C นะครับผมยกตัวอย่างคอร์ด C A minor F อย่างเงี้ย G อย่างเงี้ย นะครับ คุณจะต้องร้องเสียงสเกลนั้นให้ได้ อย่างที่ผมบอก คุณต้องไล่สเกลนั้นได้ผมจะยกตัวอย่างตามรูปให้ดูนะครับเลื่อนขึ้นไปอาจจะเป็น C D E F G A B C C B A G F E D C สังเกตว่าผมจะพูดตามระดับเสียงไม่ใช่เป็น C D E F G A B C อันนี้คือร้องเสียงโทนเดียว ไม่ค่อยมันไม่ถูกต้องตามหลักการเสียงร้อง C D D E F เราไม่ได้ฟังเสียงกีตาร์และไม่ได้ไต่ระดับเสียงมันไป คุณจะต้อง C C D E F G A B C เห็นไหมครับ คุณต้องฝึกอย่างนี้ให้ได้ก่อน C C ต้องร้องให้ตรงนะ C นะ ต้องใช้หูฟังกับกีตาร์ด้วย D E F G A B C C B A G F E D C หรือบางคนบอกอาจารย์ครับ ผมจำเสียงแบบ C D E F G ไม่ได้ ท่องเป็นลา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  นึกออกไหมครับทำเสียงให้มันตรงให้ได้ก่อนนะฮะ ทีเนี้ยแล้ว คุณก็จำเสียงลอลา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  ลองตีคอร์ดนะแล้วก็ลองไล่เสียงไป C D E F G A B C ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เห็นไหมครับ คุณจะต้องไล่ระดับเสียงมันให้ได้ก่อน แล้วรับรองว่าเพลงนั้นคุณจะร้องเข้าคีย์แน่นอนนะครับ แต่มันถ้าเกิดมันมีโน้ตตัวอื่นที่มันสูงไปเดี๋ยวค่อยมาฝึกทีหลัง แต่ตรงนี้เอา C C ถึง C เนี่ยให้คล่องก่อน ผมยกตัวอย่างเพลงเพลงง่ายๆก่อน เพลงนี้เสียงต่ำสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีเปลี่ยนคีย์ถ้ามันสูงขึ้นทำยังไงสมมติว่า เพลงคิดถึงแล้วกัน คิดถึงของผมพี่ปูพงศิษฐ์นะ เสียงคลื่นซัดซาเนี่ยมองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่บางทีไม่มีเธออย่างเงี้ยนะครับ โอเคเสียงคุณก็อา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  เสียงคลื่นซัดซา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่บางทีไม่มีเธอ พยายามเช็คตลอดด้วยว่ามันเสียงเราไล่ตรงไหมนะครับ เดี๋ยวสักพักมันจะชินกับเสียงของคีย์นั้นๆเองนะครับ หูเราจะชินเองนึกออกไหมครับ โอเค อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าอาจารย์ครับเสียงมันต่ำทำยังไง เกิดเป็นคนแบบต่ำเกินไปแบบนี้ ดูวิธีนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าผมจะใช้สเกลเดิม แต่ผมคาดที่ช่องที่ 2 พอคาดช่องที่ 2 ปุ๊บ มันจะเป็นคีย์อะไร มันจะกลายเป็นคีย์ D ที่คุณดูตามรูปที่ผมให้ ใช้สเกลเดิมนะครับ ร้องเหมือนเดิม C D E F G A B C C B A G F E D C นะครับ อย่างเงี้ย ก็อาจจะเล่นชุดเดิม ซึ่ง อา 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 มันสูงขึ้นเห็นไหม อา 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 เสียงคลื่นซัดซา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่บางทีไม่มีเธอ อา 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 เห็นไหมครับ คุณก็จะต้องไม่ว่าจะเป็นคีย์ไหน คุณต้องไล่สเกลให้ได้ก่อน ซึ่งใช้สเกลเดียว เห็นไหมที่ผมบอก โอเค ต่อไปแล้วนะครับเนี่ยวิธีการฝึกอย่างเงี้ยครับพี่คีย์ไหนๆก็ต้องฝึกคีย์นั้นๆผมยกตัวอย่างเพลงที่มันเป็นคีย์ E ก็ได้ สมมุติว่าผมยกตัวอย่างเพลงนี้แล้วกันนะครับ ผมอาจเป็นคีย์ E นะครับแม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมายเห็นไหมครับคีย์ E ดูซิว่าเราต้องทาบช่องไหน ดูจากรูปเห็นไหม1 2 3 4ทาบช่องที่4แล้วก็ ไล่สเกลไปเลยครับนึกออกไหมครับอาจจะเปิดเพลงอาจจะไม่ต้องเป็น looper ก็ได้นะครับเปิดเพลงแล้วไล่สเกลดู แล้วก็ร้อง อย่างเงี้ยลองไป อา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  อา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  ใช่ไหมครับคุณจะทำอย่างเงี้ยได้ให้มันชินร้องไปเลยครับอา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  เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ย แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมายอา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  ก็สเกลเดิมเลยเห็นป่ะเห็นไหมครับเนี่ยครับคุณไม่ว่าจะเล่นคีย์ไหนคุณดูตามตารางที่ผมให้ไว้นะฮะ คุณก็จะรู้ว่าใช้สเกลเดียวในการบริหาร แล้วก็ฝึกร้องให้มันเข้าคีย์ได้ทุกคีย์เลยโดยใช้สเกลเดียวเหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยวิธีเนี้ย มันจะยากซะหน่อยสำหรับช่วงแรกๆในการฝึกร้องให้มันตรงระดับเสียงของบันไดเสียง ให้ได้แต่ถ้าทำได้คุณก็จะร้องเพลงไม่เพี้ยนครับแต่เทคนิคต่างๆผมจะไม่สอนนะเพราะว่าให้อาจารย์สอนสองร้องเพลงเขาเป็นคนพูดดีกว่าแต่ร้องเพลงให้เข้าคีย์ไม่เพี้ยนใช้วิธีนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับฝาก Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ